อ่าสวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา ตีห้าสี่สิบเอ็ดเราเพิ่งตื่นนะคะ เราก็เลยมาอัดให้เลย นี่นะคะก็ทั้งสี่คนก็ได้เสร็จไปแล้วนะคะ เจ็บคอมาก เพิ่งตื่น
อืม
ก็เราจะมาเล่นกันต่อเลยนะคะ ก็เก็บเลย โอเคค่ะ แล้วเราก็จะให้ทำต่อเลย ทำ ทำ ทำต่อนะคะ ทำต่อ แล้วก็มันจะประมาณอีก ยี่สิบชั่วโมงนะคะ ถึงจะได้ โอ้ เย้ ได้แล้ว เย้ โอเค เย้ ก็ โอ้ เอาเลยอะ นี่ เย้ โอเคค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ ก็เราได้ปลดล็อกไปแล้วนะ เย้ โอเคค่ะ ก็เหลืออีกเก้าวันนะคะ แล้วว่าน่าจะเสร็จแหละ เหลืออีกกี่อันล่ะ โอ้ยโอ้ย ค้างเลย ก็ เนี่ย สองสาม หกเจ็ดแปด โอ้ย เหลือ ก็เยอะอยู่นะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะ โอเค ก็ ตอนนี้นะคะ เราให้เขาทำไปทั้งหมดแปดชั่วโมงกัน ทุกคนเลยนะคะ ก็เรามาดูของที่ได้กันดีกว่า จะมา อ๋อ นี่ไงเขาให้ซื้ออันนี้
แม่ซื้อไม่ได้หรอ
ฮะ
อืม
อะไร
อืม
ไหน
อืม
มึงซื้อผิดอันอันนี้
เออรู้ว่าพี่จังซื้อถูกอัน
โอเคค่ะ นี่ เราได้ปลดล็อกอันนี้มาแล้วนะคะ แล้วก็เอาสิคะ ก็ซื้อมาทั้งหมดสี่อันเลย อืม เอาไว้ในห้องนี้ด้วย แต่เดี๋ยวนะแป๊บนึง เดี๋ยวเราเอาประตูก่อนนะคะ โอเค อ่ะ เราซื้อประตูเลยกว่านะคะ ประตูอยู่ไหน อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงมากเท่าไหร่นะคะ คือเจ็บคอ ไม่รู้ทำไม ตื่นมาเจ็บคอเลย เราจะยังไม่ใช้นะคะ <laughs> อืม เอาเป็นแบบนี้แล้วกัน แล้วก็เป็นแบบนี้ อ่ะ โอเคค่ะ อ่ะ เราจะเรียกซิมมาอีกสี่คน เดี๋ยวให้ขึ้นมานะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค คือมาขึ้นมา ไม่ได้ติดไฟเลย โอเค โอเคค่ะ เราไปซื้อไฟกันอีก สามดวงนะคะ โอ้ย คือตื่นมาก็มาอัดให้เลยนะคะ ตื่นเบาหน่อยเจ๊ อืม เอาแบบไหนเดียว เอาต้องตั้งบนโต๊ะไม่เอา อืม เอาอันนี้โอเค เรากำลังงง ว่าทำไมซิมมันไม่มา แต่ว่าทำไมซิมมันขึ้นมาตัวเดียวเลย อ๋ออ๋อเดี๋ยว เรารู้แล้ว อืมโอเค โอเคโอเค โอเค อืม อ้าวทำไมเดินขึ้นไม่ได้ล่ะ อ้าวทำไม เนี่ยคือคนนี้ยังขึ้นมาได้เลย โอเคเนี่ยยังได้เลยอะ โอเคได้แล้ว โอเค ทำโถนะคะ โอเค ได้แล้ว ก็ตอนนี้นะคะเราจะมาดูการทำโถกันบ้าง คือใจดีที่ เสียงดังมาก วันนี้กัน อืมดูดูก็นั่งทำคนแรกเลย อืม วันนี้วันนี้ อาจจะเสียงดังกว่านี้นะคะเดี๋ยวเบาเสียง โอเค อืมสวย อืม อืม โอเค โอเค แล้วหนึ่งแล้ว ก็คือ ครั้งหนึ่งใส่เครื่องแต่ เราดูก่อน <coughs> อ่าหมดแล้ว โอ้ ได้เยอะอยู่หนึ่ง สอง สามแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ อันนี้เราก็จะไม่นับ โอ้ได้เยอะมากอะ เรากลัวว่าจะไม่ทันนะ อืม เราเลยต้องรีบทำ อืมถ้าจะคิดให้ได้ก็จะยากมาก ก็
กดอันไหนนะ
หนึ่งนะ อันไหน อันไหนก็ได้
อืมกดอันนี้ใช่ไหม น้องแบบ ไปที่บ้านหลังที่ครับครับ ไม่ใช่คือรีบเพียง
อืม แล้วก็มันใช้เวลานานมากก็ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันนะ